ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ฝน
สวัสดีค่ะ
โอ้โหได้ข่าวพี่ฝนก็ทักมาเมื่อวานแล้วว่าเลขอ่างน้ำมนต์พระอาจารย์เสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะวันนี้เราก็จะมาถามกันว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่ฝน
ค่ะ
เป็นไงบ้างพระอาจารย์ว่าไงบ้างคะเลขอ่างน้ำมนต์
เลขอ่างน้ำมนต์พระอาจารย์ท่านทำเมื่อคืนวันที่เก้าเดือนเก้าพอดีท่านสวดมนต์ไอ้พลิกชีวิตอะค่ะ
อ๋อวันที่เก้าเดือนเก้าพอดีนะคะ เอฟ ซี ขาพระอาจารย์ก็ได้ได้เลิกได้ยามแล้วก็ทำอ่างน้ำมนต์วันนั้นพอดีเลยนะคะพี่ฝนแล้วเป็นไงบ้างแล้วก็มีเลขอะไรบ้างคะ
ก็ มีเลขของอ่างน้ำมนต์ก็ถ้าเกิดว่าคนเห็นก็จะเป็นศูนย์
ค่ะ
แปดสอง
ศ
หนึู่งห้า
นย์ แปด สอง หนึ่งห้า เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี เอาเอาเลขห้าตัวนี้ไปหมุนเอาได้นะคะไม่ไม่จำเป็นจะต้องไม่ต้อง
ใช่ค่ะ ไปจับเอา
เอาไปจับเอานะคะเพราะเลขใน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 อ่างน้ำมนต์เดี๋ยวจะออนจะอ่าแคปรูปอ่างน้ำมนต์ไว้นะคะ อันนี้เราแค่เอามาเป็นตัวเลขคร่าวๆที่เรามองเห็นเนาะพี่ฝนเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเป็นไงอีกคะพี่ฝนแล้วมีเลขอะไรเพิ่ม
แต่
คะ
เลขเลขเทวดาของพระอาจารย์ท่านก็จะมีเก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่ง ศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
แปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นสองตัวพระอาจารย์ท่านก็จะมีห้าศูนย์
ห้าศูนย์ค่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์
หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ
แล้วก็หกเก้าค่ะเลขเทวดาบอก
แล้วก็ แล้วก็หกเก้านะคะ
ค่ะ
โอ้ค่ะแล้วพระอาจารย์ค่ะ
เลข เลขวิ่งของพระอาจารย์ก็คือตัวเดิมหนึ่งกับสองค่ะ
เลขวิ่งก็ยังเป็นตัวเดิมนะคะหนึ่งกับสองนะคะ เลขวิ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนึ่งกับสองนะคะ
ค่ะ
แล้วพระอาจารย์เอ่องวดนี้พระอาจารย์พูดว่ายังไงมั่งคะงวดงวดนี้มั่นใจไหมคะ
ก็พระอาจารย์ก็ชอบที่พระอาจารย์บอกก็คือว่าชอบหนึ่งศูนย์ระแวงหนึ่งศูนย์มันจะออกเพราะว่ามันออกปีละหนึ่งครั้งอะไรแกท่านก็พูดไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อพระอาจารย์ก็จะเน้นเป็นเรื่องหนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็เลขวิ่งก็หนึ่งนะคะ
ค่ะ หนึ่งกับสองเลขวิ่งพระอาจารย์ท่าน
หนึ่งกับสองนะคะก็มาตรงเลขสองตัวท่านก็จะไม่ทิ้งหนึ่งศูนย์นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาดูเนาะที่สิ
ใช่
ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ที่วัดฝนตกไหมคะ
ที่ว่า ฝนตกค่ะตกตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนช่วงบ่ายเมื่อคืนก็ตกนี่ก็ตกไปปล่อยเป็นละอองฝอยๆอยู่อะ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วน้องไข่นุ้ยล่ะคะพี่ฝน
สลบไปแล้วค่ะ พอดี เอฟ ซี มาหามาสักพักหนึ่ง
อ๋อช่วงนี้ช่วงนี้ก็เหมือนเข้าโค้งสุดท้ายเนาะเริ่มเริ่มเข้าโค้ง
ใช่
เอฟ ซี ก็เริ่มเริ่มเริ่มมาที่วัดนะคะ
เมื่อวาน เมื่อวานทัวร์สปปลาวก็มาอยู่ห้าคันรถตู้ค่ะ
โอ้ย
ตอนเย็น
ทัวร์พี่น้องป้องไปเรามาใช่ไหมคะห้าคันรถตู้นะคะพี่น้องป้องไปก็ได้เลขละอ่าอ่าเลขเลขเพื่อนบ้านเราอะเนาะพี่ฝนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เลขอ่าง เลขอ่างน้ำมนต์พระอาจารย์เขาก็มาดูเป็นแนวทางว่าจะไปเล่นทางเพื่อนบ้านวันนี้ค่ะ
ค่ะอ่าพอพูดถึงเรื่องนี้นะคะ เอฟ ซี ขาเอ่อพี่ฝนพี่ฝนเคยพี่ฝนก็เคยบอกเมื่อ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 คลิปที่ผ่านมาเลขพระอาจารย์เลขอ่างน้ำมนต์พระอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
อ่าเล่นธกสได้แล้วก็เล่นออมสินได้นะคะเนาะพี่ฝน
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะ ค่ะ
เอาไป เสี่ยงโชคทางออมสินทางธกสได้ค่ะ
ค่ะเพราะงวดที่ผ่าน
หรือไม่ก็เอาเป็นเพื่อนบ้านก็ได้
ค่ะเพราะงวดที่ผ่านมาไปออกอะไรนะพี่ฝน
ไปออกออมสินเก้าเจ็ดค่ะ
ไปออกออมสินเก้าเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ไปออกออมสินเก้าเจ็ด
แล้วก็มาออก มาออกไทยเก้าหนึ่งเขาบอกว่าเจ็ดกับหนึ่งคนเดียวกันไอตัวเดียวกันก็คือว่าคนมองไม่เหมือนกันบางคน
ค่ะ ใช่ค่ะมุมมองมุมมองแหมอย่างอย่างว่านะคะบุญวาสนาคนมันไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็มองไปอีกแบบนึงคนก็มันก็มองไปอีกแบบนึงนะคะ แต่เจ็ดกันแต่เจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันอยู่แล้วนะคะหัวดูดูนะคะ
ใช่ ใช่
โอ้ยค่ะแล้วน้องไข่นุ้ยหลับนะคะ
ตอนนี้สลบไปแล้วไข่นุ้ย
ค่ะ เดี๋ยวนะคะพี่ฝนแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ฝนช่วงนี้เอ่อเจออนได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์ท่านรับดูดวงเหรอคะพี่ฝน
ใช่ครับพระอาจารย์ท่านรับดูดวง
สะเดาะเคราะห์อะไรอย่างนี้เหรอคะพี่ฝน
ใช่ค่ะสะเดาะเคราะห์ก็คือว่าไอ้ไอ้นั่นนะคะแผ่นทองเสริมดวงอ่ะที่ไปบรรจุที่ฐาน พระสังกัจจายค่ะ
อ๋อค่ะแล้วถ้าถ้าเกิด เอฟ ซี อยากทำบุญด้วยกับทางวัดพี่ฝนบอกได้เลยบอกได้เลยค่ะ
ก็ติดต่อมาทางเบอร์ศูนย์หกสามศูนย์แปดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแปดเก้าเจ็ด
ค่ะ
จะเป็นเบอร์ของทางหนูถ้าเกิดยังไงก็จะคือว่าเดี๋ยวจะเป็นสะพานให้กับพระอาจารย์อีกทอดค่ะ
ค่ะแล้วก็อ่าก็จะเขียนก็จะให้พระอาจารย์หรือให้พี่ฝนเขียนสลักชื่อในแผ่นทองใช่ไหมคะแล้วก็เอาแผ่นทองนี้ไปบรรจุที่ฐานอ่าพระสังกัจจายใช่ไหมคะพี่ฝน
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ช่วงนี้ยังไม่บรรจุก็คือว่าพระอาจารย์ท่านจะบรรจุก็คือว่าตอนหลังปีใหม่ไปแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าช่วงเข้าพรรษานี้ก็คือว่าจะเอาขึ้นไปบนโบสถ์สวดทุกวันนะ
อ๋อค่ะพี่ฝนค่ะแล้วก็เอ่อสมมติว่าถ้าเกิดใครอยากจะเข้ากลุ่มพี่ฝนเอ่อทางวัดเอ่อได้ใช่ไหมคะเข้ากลุ่มเพราะเพราะว่าพี่ฝน
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ค่ะเพราะพี่ฝนเอ่อปล่อยเอ่อปล่อยคลิปของรายวันนะคะของพี่น้องของเรานะคะแล้วก็ทางฮานอยคนไหนที่อยากจะเข้ากลุ่มกับพี่ฝนก็ติดต่อพี่ฝนไปได้เลยนะคะเอ่อพี่ฝนก็บอกเบอร์โทรไว้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อ เบอร์
ค่ะ
เบอร์ศูนย์หกสามศูนย์แปดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแปดเก้าเจ็ดน่ะ
ค่ะติดต่อไปหาพี่ฝนได้
แอดไลน์มาเบอร์นี้เลยค่ะ
ค่ะติดต่อพี่ฝนได้เลยพี่ฝนจะดึงเข้ากลุ่มนะคะเพราะว่าคนไหนที่ชอบเล่นรายวันเอ่ออย่างจันทร์พุธศุกร์เนี่ยก็พี่น้องทางลาวเนาะพี่ฝนเนาะแต่ถ้าเป็นถ้า
ค่ะ ใช่
ถ้าเกิดฮานอยก็จะปล่อยทุกวันนะคะลองเข้าไปอยู่กันในกลุ่มนะคะคนไหนสนใจก็ติดต่อพี่ฝนมาได้เลยนะคะพี่ฝนขาสุดท้ายนี้เจ้าออนก็ต้องขอขอบคุณพี่ฝนมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สละเวลามาให้ค่ะพี่ฝนขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอให้ เอฟ ซี ปังๆนะคะ เอฟ ซี
ค่ะ
ค่ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ก็ได้ยินพร้อมๆกับเจ๊ออนนะคะว่าเลขอ่างน้ำมนต์งวดนี้นะคะมีก็มีศูนย์แปดสองแล้วก็หนึ่งห้านะคะแต่ เอฟ ซี ก็เอาเลขห้าตัวเนี้ย เอฟ ซี ไม่ต้องเอาตามนี้ก็ได้ก็ได้นะคะ เอฟ ซี ก็เอาไปปิ้นเล่นเอานะคะหรือจะเอาแปดหนึ่งห้าหรือจะแปด เอ่อสองแปดศูนย์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอฟ ซี แต่อยู่ในตัวห้าตัวนะคะในในอ่างน้ำมนต์นะคะก็มีศูนย์แปดสองนะคะหนึ่งห้าแล้วก็พระอาจารย์ก็จับสามตัวให้ก็มีเก้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองศูนย์นะคะแล้วก็สองตัวก็พระอาจารย์ก็ตีไปให้ก็คือห้าศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็หกเก้านะคะแต่สิ่งสำคัญเลยพระอาจารย์ก็พูดอยู่ว่าห้ามลืมนะคะหนึ่งศูนย์นะคะเลขวิ่งพระอาจารย์ก็มีหนึ่งกับสองนะคะก็อย่าลืมคลิปที่ผ่านมาเจ๊ออนก็ปล่อยไปแล้วนะคะเลขวิ่งพระอาจารย์ก็มีหนึ่งกับศูนย์นะคะเอ้ยหนึ่งกับสองเจ๊ออนขอโทษค่ะขออภัยค่ะหนึ่งกับสองนะคะแต่ก็อย่าลืมนะคะงวดนี้พระอาจารย์ก็เน้นไปที่หนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็อย่าลืมเลขอ่างน้ำมนต์นะคะก็มีศูนย์แปดสองหนึ่งห้านะคะศูนย์แปดสองหนึ่งห้ายังไง เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาดูนะคะ เอฟ ซี ค่ะสุดท้ายนี้เจ๊ออนก็มีธูปไอ้ไข่ค่ะวัดไอ้ไข่หนึ่งชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคนไหนสนใจหรืออยากจะบูชาธูปไอ้ไข่ไปจุดที่บ้านนะคะบุญบารมีไอ้ไข่บันดาลทรัพย์บันดาลโชคบันดาลลาภค่ะคนไหนสนใจก็ติดต่อเจ๊ออนมาได้เลยเจ๊ออนจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะไม่มีค่าจัดส่งนะคะจะส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะถ้ายังไงก็ติดต่อเจ๊ออนมาได้ค่ะ นะคะบุญสุดท้ายนี้เจ๊ออนก็หวังว่า เอฟ ซี เจ๊ออน เอฟ ซี วัดไอ้ไข่จะปังๆและเฮงๆทุกคนโชคดีทุกคนนะคะขอให้เฮงๆค่ะรวยๆทุกคนเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ